สวัสดีครับ แฟนแฟนฟุตบอลทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ราชาฟุตบอล ช่องที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวลูกหนังทั้งในและนอกสนาม วันนี้เรามีเรื่องราวสุดร้อนแรงของดาวรุ่งที่กำลังถูกพูดถึงไปทั่วยุโรป ถ้าพูดถึงกองหน้าร่างยักษ์สูงถึงเกือบ สอง เมตร แต่กลับมีเทคนิคการเล่นที่พลิ้วไหวเกินกว่าความสูงจะบอกได้ หลายคนอาจไม่เชื่อว่า ดาวรุ่งคนนี้อายุเพียง ยี่สิบ ต้นๆ เท่านั้น และเขาก็คือ Nick Woltemade วันเดอร์คิดชาวเยอรมัน ผู้เพิ่งสร้างปรากฏการณ์ทั้งในบุนเดสลีกา และตลาดนักเตะล่าสุด จากเด็กเยาวชนในเบรเมน สู่การเป็นดาวเด่นของสตุ๊ตการ์ทก่อนจะกลายมาเป็นนักเตะค่าตัวสถิติของ Newcastle United วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักเส้นทางของเจ้าหนู Nick Woltemade ให้มากขึ้น ว่าเขาเป็นใคร มีสไตล์การเล่นแบบไหน และทำไมหลายคนถึงเชื่อว่า เขาคืออนาคตใหม่ของทีมชาติเยอรมันและพรีเมียร์ลีก Nick Woltemade เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันสอง ที่เมืองเบรเมน ประเทศเยอรมนี เมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องการปลุกปั้นดาวรุ่งลูกหนัง และที่น่าสนใจคือ นิกไม่ได้เป็นเด็กที่ธรรมดาเลย ตั้งแต่แรกเห็น เพราะเขาเป็นเด็กที่มีรูปร่างสูงใหญ่กว่า คนรุ่นเดียวกันอย่างเห็นได้ชัด เส้นทางฟุตบอลของเขาเริ่มต้นที่สโมสรท้องถิ่นเล็กๆ ชื่อว่า ที เอส Wolmershausen ที่นั่นคือเวทีแรกที่นิกได้โชว์ความสามารถด้านฟุตบอล และไม่นานพรสวรรค์ของเขา ก็ไปสะดุดตาแมวมองของแวร์เดอร์ เบรเมนสโมสรใหญ่ แห่งเมืองบ้านเกิด จนได้เข้าสู่ระบบอะคาเดมี่ของทีมในปี สองพันสิบ เมื่ออายุเพียงแค่ แปด ขวบเท่านั้น ในอะคาเดมี่ของเบรเมน นิกพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดด เขามีส่วนสูงที่เติบโตเร็วมาก แต่ที่ทำให้เขาแตกต่างจากเด็กสูงใหญ่ทั่วไป คือ เขาไม่ได้อาศัยแค่ร่างกาย แต่ยังมีเทคนิคที่นุ่มนวลควบคุมบอลได้ดี และอ่านเกมฉลาดเกินวัย โค้ชและเพื่อนร่วมทีมต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโวลเมดเป็นเด็กที่มีอะไรบางอย่างพิเศษ เขามีความมุ่งมั่น มี passion ในเกมฟุตบอล และทุกครั้งที่ลงสนามเขามักสร้างโมเมนต์ที่ทำให้คนดูต้องหันมามองเสมอ